ที่ของอาสิ้นน่ะ
ปีนี้ปี68เท่ากับ9ปีแล้วนะเนี่ย
อืม หลวงน้าทองไหลไปชวนว่าไปเดี๋ยวก็กลับทอดกฐินเสร็จก็กลับวันเดียวก็เลยมาไปตาม
มาแล้วเป็นไง
มาแล้วดีถูกใจพี่น้องเหมือนอย่างกับญาติกันเลย มาจะพี่น้องเป็นญาติกันละ ปีแรกก็ได้เกี่ยวข้าว ได้ข้าวเม่าไปกินที่มาเนี่ยได้ข้าวไปกิน
ตลอดตลอดใช่ไหม
ทำบุญได้กินปีนี้เลย
ชาวบ้าน ชาวบ้านก็ ความกฐินก็แบ่งปันใช่ไหม
เขาก็แบ่งปันแล้วเขาก็เป็นกันเองเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นญาติธรรมกัน
แบ่งปัน เออ ยอมนิดว่าไง
นี่ยังคิดว่าปีหน้าจะมาไหวหรือเปล่าปีนี้นั่งรถมาเจ็บแอวจังเลย
ทำไม
<laughs> แก่ไปอีกปีนึงไง
ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวเก็บแอลเลย <laughs> ยอมนิดว่าไงยอมนิดให้
นมนิดว่าไงนมนิดพูดมั่งยมนิดพูดกับหลวงอามาเยอะแล้ว
ครึ่งนาทีครึ่งนาที
พูดนิดนึงเขาอยากจะรู้ความเห็นว่ามาแล้วเป็นยังไง
ให้ยมวันดิให้ยมวันดิ
เอาไปลูกโยมสิริวัลคุยมั่ง ถือว่าไม่
วันสิ
วันสิริวัน
ไม่
วันนั้นสิริ
ไม่ทำอะไร
พูดไปพูดเถอะไปพูดถึงความคิดเห็นที่มาดงเค็งแล้วเป็นยังไงบ้าง
มาทอดกฐินแล้วเป็นไง
โอ้โห
มีความรู้สึกอย่างไร
มาดงเค็ง
อันนั้นถือว่าเฉยๆแล้วก็พูด
มาดงเค็งถือว่าน่าจะเป็นปีที่10ได้แล้วประมาณ <laughs> มาแล้วต้องมาทุกปีค่ะเพราะว่าที่นี่โอ้โหทุกอย่าง
ติดใจมาแล้วไม่ได้มา
ติดใจ มาแล้วก็ถือว่าเป็นลูกหลานบ้านดงเค็งเลยล่ะค่ะ
เหมือนคิดถึงญาติพี่น้องอ่ะ
ชาวบ้านเป็นไง
<laughs> ค่ะ
ชาวบ้านก็ดี
ค่ะ
ทำบุญด้วยกันแล้วดี
เมื่อชาวบ้านเขาถามว่าชาวบ้านเป็นยังไงมาทำบุญด้วยกัน
ทำบุญด้วยกันดีใจไหมทำบุญด้วยกัน
เจ๊ว่าไงอ่ะ มีความประทับใจชาวบ้าน
มีความสุขไหมประทับใจ
หู
ไหม
ชาวบ้านไหม
ไม่ดีหูไม่ดี
หูไม่ดี
ท่านถามว่าชาวบ้านเป็นยังไง
โอ้ยชาวบ้านน่ารักมาก
คุณแม่จับนี่กันด้วย
ทั้งชาวบ้านทั้งญาติ
เอาไว้ใกล้ๆปากเอาไว้ใกล้ๆปาก
ทั้งชาวบ้านทั้งญาติพี่น้องอะค่ะจะทำให้ต้องมาทุกปี <chuckles> ไหวไม่ไหวก็ต้องมาค่ะ <chuckles> ค่ะ
โมทนาด้วยนะ
ถือเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องกับคนที่บ้านดงเค็งเลยอะค่ะท่าน <chuckles>
จ้า
โมทนาด้วย ทำบุญเรื่อยๆนะทำบุญกับทำบุญ
นั่งอยู่วัดอยู่เดี๋ยวนะเดี๋ยวโทรกลับเป็นยังไง
สืบต่อพระศาสนาให้โยม แม่น้อยลองเล่าให้
ค่ะ
แม่น้อยลองเล่าให้ฟังซิว่าดงเป็นยัง
ทำบุญกฐินเนี่ยทำไมต้องทำบุญกฐิน
ขึ้นค่ะ
ไงบ้างมาทำบุญกฐิน
ทำไมต้องทำบุญกฐิน
สาธุ
เป็นยังพูดทำบุญกฐิน
มาบ้านดงเค็งก็ดี ลูกหลานก็ดีสุคนสุคนนั่นล่ะเขาน่ะ สาธุมีโชคมีชัยขออยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขลูกหลานก็ได้ขอสบายดีสบายดี สาธุ ขอให้ บ้านอยู่ชุ่มกินเย็น
รวม2 3 4
ทุกคนทุกคนทุกคนนี่มีอายุมั่นขวัญยืน
ทดสอบ
สุขคนสุขคนเด้อสาธุ
แล้วเพิ่มเสียงขึ้น
<laughs>
ไม่ชัด
เครื่องเสียง
สิไปหานั่นแหละ
ไปนั่งมาเด้
ให้แม่ใหญ่อยู่แข็งแรงอยู่กับลูกหลานไปดน
ไปหายายช่วย
อ๋อ
ไปนั่งมาเด้นะ
มี volume
ๆนั่งเว้าแน่
โล1 2 3 เอ็กโค
นี่นั่ง
ทอดกฐิน
โล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
มาทอดกฐินบ้านดงเค็ง ร่วมบุญ
โล
ชาวพี่น้องบ้านโนนเค็งมีแต่ผู้ใจดี
2 3 4 5
มาแล้วมีความสุข
โล 1 2 3 4 5ไปสองใหม่เอาไปทางไม่นู้น
ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับเป็นอย่างดี ค่ะ
อ้าวนั่งพูดนั่งนี่
ลองให้เจ้าภาพเบิ้งนะ
เอาว่าเป็น
ติดแล้วนี่
เอาเธอมาพูดนี่
สองไม้นะสองไม้ใช่ไหม
ผู้แทนราชการผู้แทนราชการ
ผู้แทนราชการมานี่มาคุย เมื่อเช้าพูดแล้ว ทุกคนก็มีความสุขเนาะทั่วหน้า เดินทางกลับก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัย
โหลโลหนึ่ง ว่าเปิดได้สี่ไม้อยู่แต่ได้สี่ไม้อยู่แต่ ใช่ไหมอาจารย์ได้สี่ไม้ เสียงเบสเสียง เอ็กโค เสียงเอ็กโคสุดท้ายโล1 2 3 4 5พอดีละสุดมันยังแรงพอดี
ไล่สื่อใช่ไหม
ตัวเก่าเล็กหน่อยติดแล้วเรียกว่ายืมไปใส่ รถแห่ครับ ตัวเก่าก็8 ปีนะตัวเก่า8 ปี เสียงของพ่อใดอยู่เสียงดีอยู่นี่แต่ว่าก็ได้มายืมไปใส่อันนี้ยังไทยของใหม่เลยทีนี้ โล 1 2 3
หนูขอ 2 นาที สอง
เราจะลาท่านเลย
ในโอกาสที่วันนี้ วันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ชาวบ้านดงเค็ง ตำบลป่าสังอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดได้ ตั้งองค์กฐินเป็นกฐินสามัคคี โดยการทำบุญมหากฐินอุทิศส่วนกุศลให้กับบุรพชนต่างๆแล้วก็มีคณะญาติโยมจากเดินทางมาจากต่างถิ่นหลายถิ่นหลายที่มาทำมหากุศลด้วยกันมาทอดกฐินด้วยกันณที่แห่งนี้หลายท่านก็มาหลายครั้งหลายปีหลายท่านก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลมาหลายปีโดยความร่วมมืออย่างนี้ เป็นความสำคัญในการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาถวายกำลังใจกับพระสงฆ์ผู้จำพรรษาครบไตรมาส3 เดือน และปีนี้พุทธศักราช 2568 ก็ได้ร่วมกันทำบุญกฐินอีกเป็นการทำมหากุศล แล้วก็เป็นการส่งเสริมให้พระสงฆ์ได้อานิสงส์ตามพระธรรมวินัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ แล้วนอกจากนั้นที่สำคัญอีกอันหนึ่งปีนี้เป็นปีที่เราก็ไม่คาดคิดกันก็คือมีการเสด็จสู่สวรรคาลัยขององค์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เราก็ได้ทำเป็นการอุทิศถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านไปด้วย เพราะพวกเราเขาอยู่ในพระบรมโพธิสมภารของสถาบันพระมหากษัตริย์ เราก็ได้ร่วมถวาย อาลัยแด่พระองค์ท่านเราก็ได้ร่วมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลไปด้วย นับว่าการบำเพ็ญกุศลคราวนี้นอกจากเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับบุรพชนแล้ว ได้น้อมถวายที่สำคัญแด่องค์ที่อยู่ในสถาบันเหนือหัวของพวกเราที่เราเรียกว่าเจ้าแผ่นดิน นอกนั้นญาติโยมทั้งหลายเจ้าภาพทั้งหลายที่มาจากหลายถิ่นหลายที่ จากกรุงเทพมหานครจากสมุทรปราการจากต่างประเทศทั้งประเทศเยอรมันประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศอินโดนีเซียประเทศสิงคโปร์ ประเทศสปป.ลาว ประเทศเมียนมาก็เป็นต้นได้อนุโมทนากฐินในโอกาสเดียวกันนี้ แล้วก็ในโอกาสนี้ทางพระสงฆ์ที่จำพรรษาที่วัดดงเค็งสิริวัลเจริญธรรมแห่งนี้ โดยการอาศัยเจ้าภาพหลายๆท่านนั้น เช่นท่านดร.กมลรอดคล้ายท่านสมาชิกวุฒิสภา พร้อมด้วยครอบครัวของท่านก็ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินกันมาหลายปีคณะครอบครัวของตระกูลหนอนเฉวียงก็ตามตระกูลธรรมนาก็ตามตระกูลแก้วจันทร์ก็ตามตระกูลแสนมาศตระกูลอื่นๆหลายตระกูลที่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลเป็นประจำการปรารภพระมหาเถระที่สิ้นไปแล้วก็ดีตัวอย่างเช่นการจากไปของหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมมงคลเจดีย์เจ้าวาดวัดอรุณราชวรารามที่กรุงเทพมหานครพระภาวนาวรคุณเจ้าวาดวัดภาวนาอดีตเจ้าวาดวัดภาวนาพิยตาราม กรุงเทพมหานครก็ตามหลวงพ่อพระ หลวงพ่อหลวงที่เราเรียกว่าหลวงปู่ทองพระพรหมมงคล วัดพระธาตุศรีจอมทองก็ตามเพราะท่านเป็นอาจารย์สอนกรรมฐานของพวกเราด้วย แล้วก็พระมหาเถระอื่นๆอย่างเช่นพระครูโสพลบุญญเขตอดีตเจ้าคณะตำบลป่าสังพระอุปัชฌาย์ พระครูศรีประเดชยานุกูลอดีตเจ้าอาวาสวัดร่องคำตำบลป่าสังเป็นครูบาอาจารย์เช่นกันนอกนั้นก็เป็นบุรพชนที่เป็นพ่อแม่เป็นปู่ย่าตายาย เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องที่ถือว่าเป็นบุรพชนร่วมกันเราก็ได้มาบำเพ็ญกุศลอุทิศเป็นมหากุศลด้วยกันแล้วก็ได้ ยกเหตุนี้เป็นมหากุศล แล้วก็ตอนท้ายนี้ก็มีคุณแม่น้อย เวียงนนท์ พร้อมด้วยลูกพี่วิมลรัตน์เวียงนนท์ลูกสาวก็ได้มา ร่วมอนุโมทนากฐินด้วยเพราะคุณพ่อใหญ่ที่เรียกว่าพ่อครูบุญมีมาตผล เป็นพ่อเป็นถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของพวกเราเช่นกันท่านก็ได้มาอนุโมทนากฐินทุกๆปีท่านอายุ89ปีแล้ว ก็หวังว่าท่านจะมีอายุเกิน100ปีนะรวมถึงคุณโยมวรรณสิรินะอายุเกิน100ปีหลายๆท่านเนาะแล้วก็ร่วมกันอย่างนี้แล้วก็ตระกูลแก้วจันทร์ แล้วก็คุณโยมที่มาจากแก้วจันทร์ทั้งฝ่ายราชการฝ่ายเอกชนฝ่าย ชาวบ้านต่างๆก็มาร่วมกันอย่างนี้เป็นบุญกุศลร่วมกันแล้วก็ในขณะเดียวกันพระ ที่วัดนี้ท่านก็ได้วัดดงเค็งท่านก็ได้ทำ จัดหาของที่ระลึกโดยบารมีนั้นๆให้ญาติโยมทั้งหลายได้เจริญพุทธมนต์สวดมนต์อธิษฐานจิต ก็มอบพระ สมเด็จ ที่มีอายุมากกว่า153 ปีแล้วบางองค์ก็160 กว่าปีมาแล้วเป็นต้นเพราะ ของที่ระลึกเหล่านี้เป็นของที่ระลึกที่สำคัญที่จะให้ญาติโยมช่วยกันไปเจริญพุทธมนต์สวดมนต์อธิษฐานจิตต่างๆเป็นการส่วนหนึ่งของการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาเพื่อความรุ่งเรืองในชีวิตเพื่อเจริญในหน้าที่การงานแล้วก็เพื่อให้แผ่บารมีให้ลูกหลานญาติพี่น้องเป็นต้นขออนุโมทนาทุกท่าน